สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บัคเสื้อผ้ามือสองค่ะ นางค่ะ
น้ำค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะจะพาลูกค้ามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดเสื้อยืดผู้หญิงเน้นแบรนด์กีฬานะคะ เป็นงานยุโรปล็อต เอส ที ค่ะ ลูกค้าจ๋าถุงนี้แพ็คนี้นะคะ น้ำหนักอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดสามหนึ่ง กิโลนะคะ คิดเป็นกิโลกรัมละ สี่ร้อยยี่สิบ บาท ราคาถุงนี้อยู่ที่ เก้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะจำนวนตัวเราประมาณการคร่าวๆ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวค่ะ ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการ หกสิบห้า บาทจ้า
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าไม่ต้องลุ้นแบรนด์เลย
ค่ะ
ไม่ต้องซื้อเยอะเพื่อลุ้นแบรนด์ลูกค้าจ๋าเพราะว่าตัวนี้แบรนด์ทุกตัว
ค่ะ ใช่
อาจจะมีแบรนด์ที่เราไม่รู้จักบ้างนะคะลูกค้าจ๋าอาจจะมีปนมานะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าแต่ที่แน่ๆตัวแรกมาก็ฟิลล่าเลยค่ะอ่ะลูกค้าจ๋าใครที่ตามหางานเสื้อยืดผู้หญิงแบรนด์ล้วนนะคะ
โอ้โห
ลูกค้าจ๋าแนะนำเป็นงานหมวดนี้ได้ ลูกค้าจ๋าสุดคุ้มนะ ได้แบรนด์ทุกตัวค่ะ ลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแบรนด์ทุกตัวเลยเราไม่ได้การันตีเรื่องของแท้ของก๊อปนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้ลูกค้าต้องไปดูอีกทีหนึ่งนะคะลูกค้าจ๋าเป็นเสื้อยืดค่ะมีเป็นเสื้อโปโลปนมาด้วยนะคะลูกค้าจ๋าเล็กๆน้อยๆเนาะส่วนใหญ่ก็เป็นแบรนด์เรารู้จัก
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไนกี้อาดิดาสนะคะลูกค้าจ๋าแชมเปี้ยนพูม่านะคะแกป่ป้านะคะก็จะคะคะมานะคะ
ค่ะ ใช ค่ะ ใช่แล้วอุ๊ยตัวนี้สวย
เอาเป็นขอบเหรอ
ตัวนี้เป็น crop อ่ะ
เอาเท่แท้เป็นแฟชั่น
เป็นพูม่า crop ลูกค้าจ๋า
เท่เนาะ
เท่อะอุ๊ยอยากได้นะคะ
สวยเลย
ลูกค้าจ๋าอ่ะลูกค้าจ๋าต้นทุนของเขาประมาณการที่ หกสิบห้า บาทค่ะ ลูกค้าจ๋า หกสิบห้า บาท ลูกค้าสามารถนำไปทำราคาขายได้เลย เป็นแบรนด์ค่ะ ลูกค้าจ๋าลูกค้าขายตัวละ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ได้ หรือบางตัวนะคะ ลูกค้าจ๋าอาจจะสามารถทำราคาได้มากกว่านี้นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าค่ะแนะนำเลยค่ะแบรนด์ล้วนค่ะลูกค้าจ๋าเป็นงานยุโรปของเราเจค่ะไม่ได้มีมาบ่อยๆนะคะลูกค้าจ๋าสำหรับแบรนด์ล้วนนะคะยิ่งเป็นงานยุโรปนะคะลูกค้าจ๋าก็แบบว่าปีหนึ่งประมาณ
ค่ะ จ้า ค่ะ
สองสาม ครั้งเท่านั้นเองนะคะ
ใช่แล้ว
สองสามครั้งเท่านั้นเองใครที่แบบว่าสนใจใครที่เล่นประจำอยู่แล้วซื้อเก็บซื้อตุนไว้ได้เลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าเป็นงานเสื้อยืดผู้หญิงนะคะ มีคอกลมค่ะ มีคอโปโลค่ะ ลูกค้าจ๋าอาจจะมีสไตล์แบบว่าเสื้อกล้ามติดมาบ้างนะคะลูกค้าจ๋าแต่สวยนะ
ใช่ค่ะ สวยเลย
ลูกค้าสวยนะ แล้วได้แบรนด์ทุกตัวด้วย เรื่องไซส์ก็มีคละไซส์นะคะ ลูกค้าจ๋าเรียกได้ว่า เอส เอ็ม แอล เลยทีเดียวนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าคะคะมาเลยเนาะสกรีนเล็กสก่รีนใหญ่นะคะลูกค้าจ๋าบิ๊กโลโก้นะคะมีติดมาค่ะลูกค้าจ๋าคะคะมาในนี้นะคะ
ใช ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ปาดลดมาก
สวยอ่ะ
แบรนด์ล้วนเลย ใครสนใจแบรนด์ล้วนต้องหมวดนี้
ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าค่ะซื้อครบ สองหมื่น มีส่วนด้วย หนึ่งพัน บาทได้เป็นสมาชิกด้วย หรือว่าจะซื้อแบบราคาเหมา
จ้ะ
เรามีราคาเหมาให้ด้วย ราคาเหมาเราลดทุกลูกลดต่อลูกไปเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าอ่ะสวยๆยั่วๆลูกค้าจ๋าสวัสดีช่วงสุดท้ายของวันนี้นะคะ
อุ๊ยสวยจัง
ลูกค้าจ๋าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ด้วยนะคะ กดติดตามเพจของบัคเราด้วย สินค้าของบัคเรามีหลากหลายรายการนะคะ สนใจหมวดไหนพูดคุยสอบถามมาได้นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเบอร์ที่ขึ้นหน้าเพจนะสามารถโทรได้ทุกเบอร์
ค่ะ
สามารถ add ไลน์ได้ทุกเบอร์ค่ะลูกค้าจ๋าหรือจะทักหาแอดมินก็ได้
ค่ะ ได้ค่ะ
ช่องทางการติดต่อเราเยอะมากพี่นางจ๋า
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น ไลน์
จ้ะ
Facebook
จ้ะ
อีเมล
ค่ะ
เว็บไซต์
ค่ะ
Youtube
จ้ะ
TikTok ปาด
ค่ะ อินสตาแกรม
โอ้อินสตาแกรมอีกด้วยช่องทางหนึ่งหลากหลายมากนะคะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ หลากหลายมากนะคะ ลูกค้าจ๋าอ่ะลูกค้าจ๋าที่ไม่ได้ยื่นแบรนด์ให้ดูไม่ใช่อะไรนะเขาแบรนด์ทุกตัวจริง
แวนค่ะ
ๆ
แบบทุกตัว
แบรนด์ทุกตัวจริง ๆ ลูกค้าจ๋าบางทีไม่ได้ยื่นแบรนด์ให้ดูนะคะ ลูกค้าจ๋าแต่เขายังคงเป็นแบรนด์นะคะ
แชมเปี้ยนค่ะป้าดีเนาะ
วิแบรนด์
อะไรจ๊ะนี่ก็เวนนะเหมือนกันสวยเลย
แบรนด์ เอาสวย ตัวนี้เป็นแขนยาวด้วยค่ะ
อ่ะพี่นางตัวนี้เลิศจัง
ยังไงคะ
อาดิดาส
วิสวย
ดูค่ะ รู้เลยว่าเป็นอาดิดาสรู้มาแต่ไกลเลยนะคะแต่ว่าอาจจะมีโดนตัดป้ายบ้างนะคะลูกค้าค่ะเล็กๆน้อยๆนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าอ่ะลูกค้าจ๋ากระสอบนี้ เก้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทอุ้ยเลขสวย
ค่ะ
เก้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ลูกค้าจ๋าสนใจสามารถ ซี เอฟ ได้เลยนะคะสำหรับถุงนี้แพ็คนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าต้นทุน หกสิบห้า บาทนะคะ
ใช่ค่ะได้ตามรีวิวครบทุกตัวค่ะลูกค้าจ๋าหยิบไปชิ้นสองชิ้นไม่มีแน่นอนเพราะว่าของเราเป็นระบบบริษัทค่ะลูกค้าจ๋าเราเป็นระบบบริษัทหยิบไปไม่มีแน่นอนนะคะลูกค้าจ๋าแพ็คมาแบบไหนเราขายไปแบบนั้นค่ะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
แบบว่าลงจากตู้ยังไงเราขายต่อแบบนั้นเลยนะคะน้ำหนักก็คือสามารถชั่งได้เลยนะคะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าหรือลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่แบบว่าอ่าไม่อยากได้น้ำหนักประมาณ ยี่สิบสาม ตามที่เรารีวิว อยากได้น้ำหนักที่มากกว่านี้ หรือน้ำหนักที่น้อยกว่านี้นะคะ ลูกค้าจ๋าสามารถแจ้งเข้ามาได้ เราจะได้เช็คดูน้ำหนักให้ เพราะว่าแต่ละถุงนะคะ ลูกค้าจ๋าน้ำหนักไม่เท่ากัน แต่โดยประมาณนะคะ ลูกค้าจ๋าก็อยู่ประมาณ สิบ โลขึ้นไปนะคะลูกค้าจ๋าอย่างที่แจ้งเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ว่าแต่ละถุงน้ำหนักไม่เท่ากัน คิดเป็นกิโลกรัมละ สี่ร้อยยี่สิบบาทนะคะ
ใช่ค่ะสุดคุ้มจริงๆ สี่ร้อยยี่สิบ บาท
ค่ะ
เราคิดราคาเป็นกิโลแต่เราขายยกถุงค่ะลูกค้าจะสามารถถุงเลือกถุงได้เลยนะคะเข้ามาที่หน้างานก็ได้เนาะ
ค่ะ ได้ค่ะ ได้จ้ะ
หรือให้เราจะส่งก็ได้นะคะสำหรับใครที่เข้ามาหน้างานก็มาได้เลยค่ะลูกค้าจ๋าบริษัทเราเปิดทุกวัน
ได้ค่ะ ใช่ค่ะ
เก้าโมงเช้าค่ะปิดห้าโมงเย็นค่ะลูกค้าจ๋ามีพักเที่ยงหนึ่งชั่วโมงนอกนั้นเข้ามาได้ทุกวันไม่มีวันหยุดค่ะวันอาทิตย์อาทิตย์นะคะหยุดนะคะตะเลิกก็เข้ามาได้เลยนะคะป้าตัวนี้สวยจัง
ค่ะ ใช่ ค่ะลูกค้าจ๋าหรือนะคะพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ไม่สะดวกเข้ามา เราก็มีเป็นระบบขนส่งนะคะ สามารถจะส่งให้ลูกค้าได้ทั่วทุกจังหวัดเลยนะคะ ลูกค้าจ๋า เหนือตกออกใต้นะคะ สามารถจะส่งให้ได้เลยนะคะ แต่ว่าบางจังหวัดหรือว่าบางเขตพื้นที่อาจจะมีนัดรับกันบ้างเล็กน้อยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าอาจจะมีนัดรับบ้างนะส่วนใหญ่ก็ส่งถึงที่เนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ส่วนใหญ่นะคะลูกค้าจ๋าหรือ
ไม่อยากผ่านเลยอ่ะ
อะไรนะคะ
ไม่อยากผ่านเลยอ่ะ มันสวย
<laughs> สวยเนาะไม่อยากโกยออกมาเลยสวยทุกตัวนะคะ
ค่ะ ใช่แล้ว ตาลูกค้าจ๋าหกสิบห้าบาท
ไม่สวยอะ
สวยๆยั่วๆค่ะ หกสิบห้า บาทเท่านั้นต่อตัวได้แบรนด์ทุกตัวค่ะ ลูกค้าจ๋าเรื่องไซส์ก็คละไซส์ S M L มีคละมานะคะ ลูกค้าจ๋าคุณผู้หญิงห้ามพลาดเลยเด้อสำหรับงานเสื้อยืดผู้หญิงตัวนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าได้แบรนด์กันทุกตัวเลยนะคะ
ใช่ค่ะขายทุกตลาดด้วย
ค่ะ
ไลฟ์ทรงไลฟ์สดค่ะตลาดออนไลน์ค่ะลูกค้าจ๋าขายได้หมดนะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ตัวละหกสิบห้าบาทลูกค้าจ๋าไปขายตัวร้อยห้าสิบตัวละสองร้อยสองร้อยห้าสิบบางร้านสามารถ up up ได้สามสี่ร้อยนะคะทั้งนี้ทั้งนั้น
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วแต่พื้นที่แล้วแต่ร้านด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าอ่ะลูกค้าจ๋าถุงนี้แพ็คนี้สนใจ ซี เอฟ ได้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋าชอบถุงนี้สามารถ ซี เอฟ ได้นะคะ ลูกค้าจ๋าหรือสายลุ้น ชอบแบบว่าลุ้นเองนะคะ เราก็มีเป็นถุงใหม่นะคะ ลูกค้าจ๋าคิดเป็นกิโลกรัมละ สี่ร้อยยี่สิบบาทนะคะ
อุ๊ยน่ารัก ใช่ค่ะหรือใครชอบเป็นของผู้ชายก็มีนะ
ค่ะ
ของผู้ชายก็มีนะคะลูกค้าจากของผู้ชายก็มีค่ะสามารถสอบถามราคาเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะคะ
ได้ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าค่ะ แต่ว่าอันถุงนี้แหมเจอเสื้อครอปค่อนข้างแบบว่าสองสามสี่ตัวแล้วนะ
ใช่ค่ะน่ารักเนาะเลิศเลยนะคะสวย
น่ารักอ่ะสไตล์
อุ้ยดูค่ะลายดอก
อุ้ยเหมือนกัน
<laughs> หยิบลายดอกคนละตัว
อาดิดาสไหมคะ
ของเขาน่าจะอาดิดาสนะใช่
อาดิดาสเหมือนกัน
ส่วนใหญ่อาดิดาสจะทำลายแบบนี้สวย
อุ้ยสวย
อุ้ยสวยเลย
เอาประชันกันหน่อยค่ะ
ได้ค่ะ
ป้าดลูกค้า
เลิศเลย
สวยค่ะ ลูกค้าจ๋าหกสิบห้า บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าจ๋าต่อตัวนะ ต้นทุนต่อตัวประมาณการ หกสิบห้า บาทนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าหกสิบห้า บาทเท่านั้นใครสนใจ ซี เอฟ เข้ามาได้เลยค่ะลูกค้าจ๋าสวยๆยั่วๆเรื่องไซส์ก็คะด้วยนะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ จ้ะ
S M L นะแต่ส่วนใหญ่จะเน้นเป็น M นิดนึงเนาะ
ใช่ค่ะ
จะเน้นเป็น M นิดนึงนะคะอ่ะ Adidas ค่ะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแต่ว่าอันนี้จะแบรนด์แท้แบรนด์เทียมเราไม่ได้ระบุไม่ได้การันตีนะคะ ลูกค้าจ๋ามือสองคัดเกรด A ของบัคเรานะคะ อาจเจอเปอร์เซ็นต์เสียหาย ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ขาดเปื้อนดำอาจมีเจอนะคะ ลูกค้าจ๋าถุงนี้แพ็คนี้นะคะ เป็นเสื้อยืดผู้หญิงลูกค้าจ๋าแขนสั้นมีมาเสื้อกล้ามมีมานะคะ แขนยาวติดมานะคะ แต่ว่าเน้นเป็นเนื้อผ้ายืดนะคะ
ใช่ค่ะในกง Nike Converse Vans ค่ะ
ค่ะ
แชมเปี้ยนค่ะพูม่าค่ะ
ค่ะ
Fila นะคะลูกค้าจ๋านี่เป็นแบรนด์กีฬาแบรนด์ที่บ้านเรารู้จักทั่วๆไปเลยนะค่ะ
ค่ะ ใช ค่ะ ลูกค้าจ๋าสวยๆยั่วๆค่ะ ลูกค้าจ๋าหกสิบห้า บาทเท่านั้น หกสิบห้า บาทเท่านั้น ลูกค้าจ๋าอันน นี้เรียกได้ว่าเรารีวิวประมาณการคร่าวๆให้ลูกค้าดูนะคะ ลูกค้าจ๋าส่วนที่เหลือนะคะ ลูกค้าจ๋าเดี๋ยวให้ลูกค้าไปลุ้นกันต่อนะคะ สำหรับสินค้าหมวดนี้นะคะ เป็นงานเสื้อยืดผู้หญิงแบรนด์กีฬานะคะ เป็นงานยุโรปล็อต เอส ที นะคะถุงนี้แพ็คนี้นะคะ น้ำหนักอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดสามหนึ่ง กิโล คิดเป็นกิโลกรัมละ สี่ร้อยยี่สิบ บาท ราคาถุงนี้อยู่ที่ เก้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะจำนวนตัว หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ตัว ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการ หกสิบห้า บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยค่ะ จะเป็นทาง ไลน์ Facebook เว็บไซต์ ไอ จี หรือจะเป็นเบอร์โทรหรือจะเข้ามาดูสินค้าที่บริษัทได้นะคะ บริษัทเราเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นค่ะ ฝากไว้อีกสองช่องทางคือช่องทาง Youtube และ TikTok ค่ะสำหรับหมวดนี้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ